การได้ออกเดินทางไกลอีกครั้ง มันเหมือนปลุกอะไรบางอย่างในตัวผม ให้กลับมามีชีวิตชีวา ได้กลับมาเป็นตัวเอง นี่เป็นการเดินทางไปครูอาสาครั้งแรกในรอบเกือบ 7 เดือน นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ผมจำไม่ได้เลยว่าผมคิดถึงความรู้สึกในการเดินทางครั้งนี้ มากแค่ไหน ในการที่ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ได้เจอเด็กๆ ได้เจอบรรยากาศเป็นมิตรและพลังบวก ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องราว ความทรงจำ มิตรภาพแบบไหนในการเดินทางครั้งนี้ แต่เชื่อได้เลยว่า มันคงสามารถเยียวยาจิตใจที่ห่อเหี่ยวและคนปนเศร้าของผม ได้ไม่มากก็น้อย
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ก็ กำลังจะเดินทางไปครูอาสานะครับ อันนี้กำลังจะไปจุดนัดพบนะ อันนี้จะเป็น ต้องบอกว่านี่เป็นครูอาสา ครั้งแรกในรอบ5 เดือนนะครับน่า ไม่ใช่5 เดือนดิ 6-7 เดือนถ้าผมไปล่าสุดน่าจะช่วงตุลาคมปีที่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ได้ไปนานมากนะหยุดพักไปนานมาก ครูอาสาครั้งนี้นะปกติผมจะไปกับเพจครูอาสาบนดอยสูงนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมมากับเพจใหม่นะครับ คือครูอาสาอิสระนะครับ ซึ่งมีผู้ร่วมครูอาสาเนี่ยประมาณ 50 คน ตอนวันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ารูปแบบลักษณะกิจกรรมของเพจครูอาสาอิสระเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวต้องไปตามดูกัน อันนี้เพิ่งลงจาก BTS แล้วกำลังจะเดินทางไปปตท.สนามเป้านะครับนั่นเป็นจุดนัดพบของเพจนี้นะครับ ซึ่ง รถจะออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ 4 ทุ่มนะ ซึ่งเราณเวลาเนี้ย ประมาณตอนนี้ 1 ทุ่มกว่าๆผมมาเร็วหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นครั้งแรกด้วยนะผมได้พาพี่ชายไปครูอาสาครั้งแรกด้วยครับแล้วไปดูกันนะครับว่าพอถึงที่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ผมมาถึงจุดนัดพบก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ยังคงมีความรู้สึกเหมือนเดิมทุกครั้งเวลาที่ได้ออกทริปครั้งใหม่ ผมจะตื่นเต้นทั้งการเดินทางครั้งใหม่ แล้วก็ได้พบเจอเพื่อนใหม่คนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกัน โดยเฉพาะทริปอาสาครั้งนี้ ที่มีผู้ร่วมทางมากกว่า 50 คน ซึ่งผมไม่เคยเดินทางทริปไหนที่มีเพื่อนร่วมทางเยอะขนาดนี้มาก่อน แต่ก็นะ ชีวิตของคนเรามันก็เป็นสิ่งที่คาดเดากันไม่ได้อยู่แล้วนี่นา
เรามาถึง BTS สนามเป้าแล้ว เรามาถึง BTS สนามเป้าแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่า ผมถึง BTS สนามเป้าแล้วแต่ไม่รู้ว่า รถของเราคือคันไหนนะครับ ไม่รู้จริงๆเดี๋ยวเราก็ต้อง นั่งรอก่อน นะไปหาเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อแล้วอาสาอิสระนะครับนี่คือเสื้อประจำทริปนะฮะ คือตอนนี้เราก็เจอพี่ชายแล้วอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมน่าจะเห็น อันนี้คือ ผมเนี่ยมาครูอาสาหลายครั้งแล้วแต่อันนี้เป็นอาสาครั้งแรกไปไหนล่ะอาสาครั้งแรกของพี่พีทนะฮะ ก็เอาหน่อยรู้ ก่อนไปก่อนเจอคิดว่าจะเจออะไรคิดว่า
ไม่รู้เลยครับไม่เคยไปแต่ว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ดี
เราก็ไปดูกันนะเราจะต้องเดินทาง กันนานนะครับ นั่งรถ จะ ประมาณ4 ทุ่มนะแล้วกว่าจะถึงเชียงใหม่นี่ก็น่าจะแบบ ช่วง6 โมง 7 โมงเลยนะฮะ ก็น่าจะนั่งเมื่อยตูดกันทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอากาศที่เชียงใหม่จะเป็นไงครับว่าจะยังมีฝุ่นเยอะหรือเปล่านะหรือว่าเราจะเจอช่วงมรสุมนะไปดูกันไปกัน
มันต้องเช็คชื่อต้องอะไรปะวะ
ต้องเช็คแหละมั้งไม่รู้ อันนี้คือของบริจาค เป็นไงบ้าง <laughs> ร้อนนะ
รอนะครับ
ตอนนี้เพิ่งครึ่งทางเรากำลังเดินทาง เราแวะพักที่ตัวอำเภอสะเมิง เดี๋ยวต้องเดินทางต่อนั่งรถสองแถวต่อ คันนี้นะครับสีเหลือง ต่อขึ้นไปอีกที่บนดอยยังไม่รู้ว่าโรงเรียนชื่ออะไร เราไปต่อกัน
เราใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงตลอดทั้งคืน ในการเดินทางมาอย่างอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ โดยรถบัส2ชั้น ก่อนจะต้องเดินทางต่อด้วยรถสองแถวสีเหลือง ในการเดินทางจากอำเภอสะเมิงเพื่อขึ้นไปอย่างโรงเรียนบนดอย เวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านไปกับระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร ทำให้ผมและเพื่อนๆร่วมทาง เริ่มรู้จักและสนิทสนมกันได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่รู้ตัว อาจเป็นเพราะทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายที่คล้ายกัน และเดินทางมาที่นี่ด้วยความรู้สึกที่ไม่ต่างกันนัก ราวกับว่าเราได้พบเจอกับคนแปลกหน้าที่คุ้นเคย
32
28
29 29 29 แต่คนอื่นชอบคิดว่า19
ตอน
นี้เรากำลัง
น้องทักว่าแบบเฮ้ยน้องปีหนึ่งเราพี่ปีสาม
นั่งรถสองแถวนะครับ กำลังจะเดินทางไปสะเมิง
32
อายุเท่าไหร่ครับ24เด็กสุดปะเด็กไม่ใครต่ำกว่า24ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็มาถึงแล้ว ชื่ออะไรนะ โรงเรียน บ้านแม่แวใช่ไหม ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเจริญกว่าที่คิด ที่นี่มีห้องสมุดอะไร ระดับมัธยม แล้วก็ประถมทั้งหมด ตั้งแต่ป .1 ถึงม .6 สอน เอ้ยป .1 ถึงม .3 นักเรียนทั้งหมด100 กว่าคน เดินทางเป็นไงบ้าง
สบายครับผม ก็ ไม่แย่แต่เหนื่อยหน่อย
ปวดตูด เมื่อยนะไม่ได้คุกฝุ่นคุกดินอย่างที่คิดนะ
ฝุ่นไม่เยอะฝุ่นไม่เยอะ
อากาศครับสบายฝุ่นไม่ได้เยอะมาก
เราใช้เวลาเดินทางเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงโรงเรียนจุดหมายปลายทางของเราจนได้ นี่คือโรงเรียนบ้านแม่แหวตำบลหยางเมิน อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ต้องยอมรับว่า ภาพแรกที่เห็นโรงเรียนนี้ค่อนข้าง แปลกใจ เพราะว่า มันเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้าง เจริญมากกว่าโรงเรียนที่ผมเคยไปทำอาสามาตลอดระยะเวลา 3-4 ปี ที่นี่มีน้ำถึงมีไฟฟ้าใช้ น่าเสียดายที่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เด็กกำลังปิดเทอมอยู่ ในวันนี้เราจึงยังไม่เห็นเด็กๆในโรงเรียนสักเท่าไหร่นัก และสำหรับที่พักพิงในคืนนี้ พวกเราก็ได้จับจองพื้นที่ในส่วนที่เป็นห้องสมุดของโรงเรียน ซึ่งจะว่าไป มันก็เป็นห้องสมุดที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรสักเท่าไหร่นัก เพราะมันมีชั้นหนังสืออยู่แค่ฝั่งผนังด้านเดียวเท่านั้น แถมบนนั้นก็ไม่ได้มีหนังสือที่หลากหลาย นอกจากหนังสือเรียนตำราเรียน เมื่อเราเก็บย้ายเข้าของสัมภาระเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมารวมตัวทำความรู้จักและวางแผน ในการทำกิจกรรมในวันรุ่งขึ้น และครูใหญ่โรงเรียนบ้านแม่แวก็ได้มาทักทายเราในระหว่างนั้น
อากาศร้อนด้วยขออภัยนะครับ ต้อนรับแบบติดๆขัดๆด้วย ปริมาณอาคารเรามีเท่านี้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำเด็กอะไรพวกนี้ก็มีเท่านี้ครับดีบ้างไม่ดีบ้างครับต้องขอโทษนะครับ อันนี้คือประเทศไทยมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ถนนลาดยางมาถึงนี่อีก5 กิโลเมตรก็ไม่ลาด ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับมันไม่เท่ากันหรอกครับแต่ก็ ผมอยู่นี่เป็นครูดอยรวมจนถึงสอบติดผอ.อยู่บนดอยก็รับราชการมาทั้งหมด18 ปีแล้วครับ ตั้งแต่23ครับเรียนจบปริญญามาแสงสีเสียง ก็ยังยุคนั้นยังเที่ยวอะไรมังกี้แอ็กแถวถนนนิมมานนะ <laughs> นิมมานยังไม่ดังสอบติดโดนถีบส่งขึ้นดอย แล้วก็เนี่ยเป็นสภาพอย่างเงี้ยครับ18 ปีถัดมา <laughs> ครับ ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับยุคนั้นนะครับ แล้วก็ คือเหมือนโดนเอามาขังเลยครับอีก18 ปีนะครับไปมาเราก็ไม่อยากอยู่ข้างล่างแล้วนะครับรู้สึกว่าอิสระ นะครับเนี่ยเป็นพอเราแต่งตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับบ้านๆนะครับอิสระมีความสุข กับงานที่ทำนะครับ อุดมการณ์มีไหมมีครับไปเรื่อยๆนะครับตั้งใจทำงานนะครับเพื่อความไม่รู้หนังสือของเด็ก นะครับเด็กที่นี่ขาดโอกาสด้อยโอกาสพวกนี้ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับดูแลลูกหลานเรานะครับแล้วก็ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงเป็นคริสเตียนนะครับ 100% เป็นคริสต์นะครับแล้วก็ ที่นี่ไม่มีแบ่งพุทธแบ่งคริสต์นะครับมาสบายๆนะครับ ยาเสพติดไม่มีครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีขี้ยาไม่มีขี้ขโมยนะครับแล้วก็
เมาเหรอครับ
แล้วก็ชาวบ้านนะชาวบ้าน
ว่าจะต้องอาจจะต้องเช็คสมุด
กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
เออนั่นดิ
อันนี้ไม่ต้องแบ่ง
พี่ประจำฐาน พี่ประจำฐาน
พี่เลี้ยงฐาน
ฐานมีทั้งหมด
ไม่เกี่ยว
ห้าฐาน
ห้าฐานฐานละสองคน อันนี้ก็ต้องวางแผนว่าแต่ละฐานทำอะไรบ้าง
เสร็จแล้วไปนั่งสี่กลุ่มหนึ่งได้ฐานหนึ่งฐานสอง หนูไปจากพี่เขาไป
รู้จักกันเปล่ารู้จักกันแรกโอเคโอเคโอเคผมถามก่อน
ไบร์ทกับน้องคนนี้ไป
รู้จักกันเปล่า
นี่ชื่อไม้ใช่ไหม
เสือพี่เสือกเออไป
ฝากด้วยนะครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้สี่คนนี่คือทีมสันทนาการใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ล้วน อันนี้เหรอแล้วสันทนาการทำอะไรบ้างอ่ะ
สถานการณ์เราทำอะไรบ้างแบ่งกลุ่มเด็ก แล้วก็ให้ความสนุกสนานแก่เด็ก แล้วก็ปล่อยเด็กแต่ละกลุ่ม อยู่ในกระเป๋า
แบบเต้นเล่นๆทำกิจกรรมร้องเพลง
ใช่ครับ ใช่ใช่
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวรอดู
เนี่ยเหรอเอาเหรอ
ใช่
ไม่ต้องไปใส่ชุด Impossible เลยเหรอ
ไม่น่า
โอเค
เมื่อเราจัดกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาในการเตรียมงาน สำหรับผมแล้วที่อยู่ในทีมสันทนาการ ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องวางแผนเยอะนัก นอกจากการ entertain เด็กในวันพรุ่งนี้ ผมเลยลงมือไปช่วยในทีมสอยดาว ในการช่วยจัดบูธสอยดาว ให้เด็กๆได้มาเล่นกัน ดูๆไปแล้วอารมณ์ก็คล้ายๆการจัดงานวันเด็กอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีเด็ก แต่ก็เห็นภาพได้ชัดเจนว่าพรุ่งนี้จะต้องสนุกอย่างแน่นอน ผมใช้เวลาว่างที่เหลือของวันในการเดินสำรวจหมู่บ้าน เริ่มต้นจากการ เดินขึ้นไปตามเนินเขา ตั้งใจจะขึ้นไปชมวิวด้านบน เพื่อมองลงมาอย่างหมู่บ้าน ต้นเหตุของฝุ่น PM 2.5 ที่เราเป็นปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ เนินเขาแทบทั้งหมู่บ้านโล่งเตียนเป็นสีน้ำตาล จากการเผาป่าเผาซังข้าว เผาไร่ข้าวโพด เพื่อเตรียมเพาะปลูกในฤดูถัดไป อากาศบนนี้ยังไม่ได้ดีอย่างที่คิด ยังคงมีควันจางๆปกคลุมอยู่ทั่วทั้งดอย ดูเหมือนผมจะคิดผิด เมื่อยิ่งเดินขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆ อากาศหายใจก็เริ่มไม่สะดวกสักเท่าไหร่นัก แต่จะทำไงได้ ในเมื่อเดินทางไกลหลายร้อยกิโลมาถึงที่นี่แล้ว จะให้นั่งอุดอู้อยู่เฉพาะแต่ในโรงเรียน มันก็คงไม่ใช่เรื่องนัก
ตรงนี้คือแบบว่า ถ้ามองเห็นคือ ต้นไม้โดนเผา ส่วนใหญ่ต้องรอฝนตก ใบจะขึ้นอีกครั้ง ตรงนี้น่าสนใจมาก ไม่รู้ว่า เป็นสุสานใคร มีสุสานอยู่ตรงนี้ด้วย เรามาดูกัน ตรงนี้มีสุสาน ไม่รู้ว่า ของใคร
Trail หมายถึงว่าที่วิ่งไปแล้วเหรอ
ยังไม่เคยจบแค่สองรอบ10กับ30เดี๋ยวประมาณ ปลายปีลงอีก
เขาฝึกกันยังไงอะ
น่าจะลงแค่
ฝึก trail คือไปฝึกที่จริงเหรอหรือว่า
ฝึกที่จริงมาแต่ฝึกที่ใกล้เคียงกันก็ได้ แต่ถ้าวิ่งแถวนั้นนะก็จะฝึกแถวแบบเขาไม้แก้วเขาฉลากเลย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสายเดินป่าก่อน
อืม trail ป่ะพี่
ไม่เอา เดินอย่างเดียวครับ
มีเพื่อนร่วมทริปครูอาสาคนหนึ่งเป็นนักวิ่งเทรล แม้สภาพอากาศจะไม่ได้ดีมากนัก ยังคงมีฝุ่นควันที่เราจะต้องสูดดมกันไปอีกประมาณ2วัน แต่พี่เขาก็ยังคงฟิตในการวิ่งตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้า ความจริงการออกกำลังกายท่ามกลาง ป่าเขาหมู่ไม้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี ในสภาพแวดล้อมที่ดูสงบ มีเสียงนกเสียงลม ช่วยนำพาให้จิตใจที่ว้าวุ่นสงบขึ้นมาได้ แต่นั่นก็คงไม่ใช่ทางของผม เพราะเพียงแค่เดินขึ้นเขาไม่เท่าไหร่ อีกทั้งยังสูดอากาศที่เต็มไปด้วยคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นจำนวนมาก ก็ทำให้ผมรู้สึกวิงเวียนศีรษะไปเสียแล้ว ถึงกระนั้นแม้ว่าตัวผม พี่ชายและคนในค่ายอาสานี้ จะมีความชอบมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันก็ตาม แต่พวกเรากลับสามารถพูดคุยกันได้อย่างสบายอกสบายใจ อันที่จริงการได้รู้จักคนใหม่ๆ ที่มีชีวิตไม่เหมือนกับเราหรือว่าแตกต่างกับเราโดยสิ้นเชิง มันก็เหมือนว่าเราได้อ่านหนังสือเล่มใหม่ ที่เราไม่เคยรู้จัก และมันก็ช่วยเปิดโลกในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ หลังจากชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินกลับลงมาในหมู่บ้าน เราเดินตามหาร้านขายของชำในหมู่บ้าน หรืออาจจะเรียกได้ว่า 7-Eleven หนึ่งเดียวของที่นี่ นั่นก็เพื่อหาของกิน แล้วก็น้ำดื่มเย็นๆซ่าๆ เพื่อคลายความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน
ทำพวกคอลลาเจนพวก
เขาบอกว่ามันจะไม่มีป้ายบอก
น้ำผัก
เดี๋ยวเราต้อง
ไปละเดินไปละเค้กส้มกินไปแล้ว
ใช่เค้กส้มดีมาก5 บาทเอง
มีเค้กส้มด้วย
ใช่ ซื้อเลี้ยงน้องหมดแล้วน่าจะเหลืออยู่มั้ง เป็นร้านซ่องอะไรอย่างเงี้ย เดินมาแล้วไงรอบหนึ่ง
หมู่บ้านนี้ยังเจริญ
เจริญอยู่
นี่โยมทำอะไรนะ
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
มีหลายอย่างมีออกบูธ มีทำ MC มี เป็นล่ามติวเตอร์ใช้งานใช้ภาษาจีนอะ
อ๋อที่ฝึกภาษาเนี่ย
อ๋อใช่ ตอนนี้อยากได้ภาษาอังกฤษเพิ่ม เพราะว่ามันรับงานสองภาษา rate มัน
ออกบูธเหรอไปออกกันไนท์พวกนี้เหรอ
เยอะ ออกบูธไปขายของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็น MC เป็น MC
อ๋อ
ก็ลุคตอนนี้ก็จะไม่เหมือนกับลุคตอนทำงาน ก็จะอีกแบบนึง1 กิโลแล้วจ้ะ เราก็จะเราขึ้นนะ
เราเจอร้านค้าอันนี้ใช่ไหม เราเจอร้านค้าแล้ว
ข้างบน นี่ไงมี
เหลืออะไร
พี่เค้กเหลือไหมยังเหลือไหม
เค้กหมดแล้วค่ะ
เค้กหมดแล้วเหรอ
มีน้ำอะไร
มีน้ำอะไรไหมครับ
มีน้ำเย็นๆอะไรไหมฮะ
มีแต่อันเนี้ยค่ะ
มีเงินหรือเปล่า
อิชิตัน
<laughs>
ท่านยัง
น้ำส้มเหรอ
รอบหนึ่ง
เราไม่มีเงินอะดิ
อันนี้คืออะไรคะอย่าบอกว่าสา
เออไม่มันเป็นน้ำ
อันนี้คือน้ำอะไรอ่ะดีโด
ฝรั่ง
พรุ่งนี้จะมีน้ำอารมณ์มาเติมป่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่จะให้เขาไป
เยอะๆเลยครับ
เยอะๆเลย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
มาค่ะหมดแน่นอน
5 บาทใครยืมตังค์ให้ใครได้เขายืมหน่อยครับ
จริงๆพี่ไปตั้งบูธขายหน้าโรงเรียนอะ
หมู่บ้านปะขม7 กิโลจากหมู่บ้านขึ้นดอยหม้อ
คือน้ำตกมันจะไม่ได้อยู่ใน
น้ำตกนี่
น้ำตก
ยังไม่ถึงหมู่บ้านยังไม่ถึงหมู่บ้าน
ขึ้น
อันนี้คือไม่ใช่หมู่บ้านเหรอคะ
หมู่บ้าน
จากบ้านแม่แวจะขึ้นน้ำตกนั่นแหละ
คือน้ำตกมันจะอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งมันจะไม่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้านนี้
มันได้อยู่ในหมู่บ้านมันอยู่นอกหมู่บ้านพอจะถึงหมู่บ้าน
คนละบ้านคนละตำบล
และตำบลเดียวกัน
ตำบลในการ
คนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้าน
แต่หมู่บ้านปะขุมนี่เป็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งนะอันนั้นหมู่สองหมู่สามลงยำมา
7 โลก็ต้องครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึง
แต่ปกติเด็กๆก็ถ้าไปเล่นน้ำก็เดินกันไป แต่ไปกลับก็10 กว่าโล
ก็กำไรเหรอถาม
เอาเรื่องอยู่นะ7 กิโลดอยนะครับ
ทำเล่นๆแต่ว่า
5 บาทอันละ
เป็นแบบพุดดิ้งเหรอเค้ก
ส้มเป็นแบบข้างในแบบเนื้อใช่แยม
เขาแบบว่าลองทำอยากทำเฉยๆแล้วมาขายใช่ไหม
ก็คือมันเป็นงานอดิเรกของพี่เฉยๆเพราะปกติพี่ไม่ได้อยู่บ้าน
นี่ดูดี
ใช่ดูดี5 บาท
มีทำอีกไหมพรุ่งนี้ทำอีกไหมครับ
ถ้าทำอีกก็เลยมาเหมา ดีสวย อร่อยอร่อย
และแล้ววันแรกของทริปอาสาอิสระก็จบลง พวกเราทั้ง 50 คนใช้เวลายามค่ำคืนในการพูดคุยและผูกมิตร โดยมีเกมไพ่ บอร์ดเกม และเครื่องดื่มสารพัดสารเพที่ขนขึ้นมาจากในตัวเมือง ที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือทำให้เรารู้จักและสนิทกันเร็วขึ้นมากกว่าเดิม